สวัสดีครับทุกคน วันนี้เชฟจะพาทำซุปมะเขือเทศนะครับ เป็น homemade tomato homemade tomato นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่เราจะหั่นครึ่ง แล้วก็จะเอาโรยด้วยกระเทียม แล้วก็น้ำมันมะกอก แล้วก็ไปอบนะครับ อบให้สุกเลย จะเพิ่มความหวานไป จะไม่เปรี้ยวครับ แล้วก็นี่ส่วนประกอบก็จะมีต้นขึ้นฉ่ายกับต้นขึ้นฉ่ายกระเทียมแครอทมี celery นะครับ celery leek แครอทนะครับเครื่องเทศเราก็จะมีง่ายๆนะครับแค่ใบ thyme กับ basil fresh thyme basil ส่วนประกอบอื่นก็จะมีมันฝรั่งเราจะไม่ใส่ครีมเยอะนะครับ เราจะใช้เป็นมันฝรั่งช่วยเป็น creamy แล้วก็น้ำมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศดอยเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ครีมถ้วยหนึ่งครีมเราไม่ใส่เยอะ แล้วก็เป็น vegetable broth น้ำต้มผักนะครับ สูตรนี้ทานเจได้ครับ ทานที่คนทานมังสวิรัติปรุงแล้วก็ปรุงง่ายๆนะครับปรุงแค่เกลือพริกไทย nutmeg แค่นั้นนะครับ แล้วเราจะเริ่มการผัดก่อน ผัดกระเทียม ในเครื่องเราก็ผัดไปเลยนะครับ ผัดให้มันสุกนะครับ ถ้าไม่สุกแล้วมันจะเฟื่อนไอ้ fresh thyme ใส่ไปเลย
ทำเสร็จแล้ว
ช่วงที่เราผัดเราก็จะมาปอกมันฝรั่ง เอาไว้ใส่เป็น creamy เป็น tomato homemade tomato soup อย่าลืมเอาไปทำกินทำขายนะครับ สูตรนี้ใช้ในโรงแรม5ดาวนะครับ จะไม่เป็นซุปมะเขือเทศธรรมดาที่บางท่านอาจจะยังทำไม่ค่อยถูกสูตรเราก็จะทำการหั่นมันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งเราไม่ต้องหั่นหนานะครับ หั่นแบบนี้ แช่น้ำไว้ หลักการการทำงานนะครับ มันฝรั่งถ้าปอกเสร็จหรือว่าอะไรเสร็จก็จะส่วนมากก็ต้องแช่น้ำนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดำนี่เราทำได้อยู่ก็ประมาณรวมแล้วทุกอย่างรวมกันก็ประมาณ10 ลิตรนะครับ ปั่นเป็นซุปแล้วได้10 ลิตร นี่เราได้แล้ว ใบโหระพาเราก็ใส่ได้เลย เราไม่ต้องไปผัด มันไหม้นะครับ เราไม่ต้องไปผัดไหม้เหมือนทำเกรวี่นะ ครับเมื่อเราผัดผัก เครื่องได้แล้วนะครับคล้ายๆหมี่ปัวครับเราก็เอามะเขือเทศใส่ไปเลย ใส่ไปเลยก็เอากระชอนให้เฮียนะ กระชอนกรองน้ำ
กรองน้ำเนี่ย
เราผัดทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำใส่ไปเลย อันนี้เป็น vegetable broth น้ำต้มผัก เราก็ได้จากเศษผักเศษอะไรนะครับเราก็ไม่ทิ้งเราก็ต้มเป็นน้ำสต๊อกไว้ แล้วก็น้ำมะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศไป จะเป็นครีมมี่นะครับ มันฝรั่ง เราจะต้มเคี่ยวไปจนเปื่อยนะครับแล้วค่อยไปปั่นไปกรอง เราก็จะปรุงแค่เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับเราไม่ต้องปรุงเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเคี่ยวไปมันอาจจะมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นเราแค่ เพราะว่าไม่ให้มันจืดมากแค่นั้นเอง ครีมนี่ก็เราใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะเลยใส่รวมกันไปได้เลย ถ้าใส่เยอะเราจะต้องแค่ใส่เกือบท้ายๆ เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวไปประมาณ เกือบชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้ประมาณชั่วโมงครึ่ง มะเขือเทศเปื่อยง่ายเร็วอยู่ เอาฝามาปิดนะฝาใหญ่มาปิดเลย อันนี้คือนัทเมกนะครับ ซุปผักซุปผักขมก็ปรุงอยู่แค่นี้ ครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนเคี่ยวตอนปั่นตอนขายนะครับเดี๋ยวเชฟจอนจะพาให้ดูทำให้ดูนะครับ homemade นะครับ ซุปมะเขือเทศสุดยอดเลย อาหารฝรั่ง ครับสอนแบบถูกวิธีเลยนะครับสอนแบบเจ้าของร้านสอนเองเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอน อีกประมาณ ครับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปั่นซุปนะครับ tomato homemade เสร็จแล้วนะครับ ใช้กระชอนห่างนะครับ กรองครับ ไม่ต้องใช้กระชอนถี่นะครับ เพราะว่าเราเป็นโฮมเมด เราไม่ต้องไปถึงกับ ละเอียดยิบ สีมันจะออกมาเหมือน อันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราเอาเคี่ยวเราตุ๋นอีกรอบหนึ่งมันก็จะสีสวยแล้วนะครับ สีมันจะออกมาซีดๆนิดนึง แต่พอเราเคี่ยวเรา double cook อีกทีหนึ่งสีก็จะสวย สีจะขึ้นมา เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูที่หนึ่งก่อน อันนี้นะครับ นี่ครับ Homemade tomato ถ้าเราขายเราก็จะขายอย่างนี้นะครับ แล้วก็อุ่นแล้วก็ใส่ถ้วย เราก็จะแต่งด้วยครีมฟิเซ่นิดนึงครับ ทำแบบธรรมชาตินะครับ โดยทั่วไปก็จะใส่ garlic crouton ด้วยนะครับ Olive oil เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ